بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับ <coughs> ได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่าน พี่น้องที่รักครับเราอยู่ในช่วงของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับเป็นเดือนที่ประเสริฐ นะครับมีอามัลมากมายที่ควรปฏิบัติใน10 วันของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการถือศีลอด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ซิยามุเยามุอาเราะฟะห์การถือศีลอดของวันอาเราะฟะห์นะครับคือวันที่9เดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย ใครถือศีลอดในวันที่9เดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย อะห์ตะซิบุอะลัลลอฮ์ อัยยุกัฟฟิรอัสซะนะตัลลตีกับละฮ์วัลลตีบะดะฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลบบาปของเขานะครับ2 ปีด้วยกันก็คือ ปีซึ่งที่อยู่ก่อนแล้วก็ปีที่อยู่หลังนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือว่าลบบาป2 ปี ซึ่งการลบบาปเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญนะครับพี่น้องที่รัก ถ้าบาปของเรามีน้อยแน่นอนเหลือเกินนะครับถ้าเราไปอยู่ในวันกิยามะห์ มีการชั่งตาชั่งชั่งบุญชั่งบาป บาปมีน้อยแน่นอนความดีก็ย่อมหนักกว่า บางทีมีความดีมากก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าบาปมันมากกว่า แน่นอนนะครับผลบุญมันก็จะน้อย แล้วเราก็จะต้องตกนรกทีนี้ทำยังไงให้ บาปมันลดลงลดลงให้มันเหลือน้อยที่สุด หนึ่งในทางนั้นนั่นก็คืออะไรนะครับหนึ่งในทางนั้นก็คือการ ถือศีลอดสุนัตในวันอาราฟะห์คือวันที่9ซุลฮิจญะห์ ท่านคงจะเคยได้ยินหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พระนางอาอิชะห์ถามท่านนบีว่า ถ้าฉันไปพบ คืนไลลาตุลกอดร์ สมควรจะขออะไรดี รอซูลก็ตอบว่า ให้ขอให้อัลลอฮ์อภัยโทษกับท่าน อินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟะฟะฟุอันนีนะครับอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้อภัยโปรดอภัยให้กับฉันด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการขออภัยเป็นเรื่องสำคัญมิฉะนั้นแล้วนะครับ ท่านนบีคงจะไม่ได้สอนพระนางอาอิชะห์หรอก ก็หมายความว่าถ้าขออภัยและบาปเรามันน้อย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 ไป บุญมันก็จะมากไปเองโดยอัตโนมัตินะครับบุญก็ต้องหนักกว่า แล้วเมื่อผลบุญมันมากกว่ามันก็จะเป็นเหตุให้เราได้เข้าสวรรค์ญะนะห์ของอัลลอฮ์ นะครับนี่ก็คือเรื่องราวของการถือศีลอดและในวัน 10 วันสุดท้ายไอ้10 วันของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยก็มีอย่างอื่นอีกที่ควรจะทำ ซึ่งมีรายงานจากอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามามินอายามินอาซมุอินดัลลอฮ์ ไม่มีวันใดจะมีเกียรติในอัลลอฮ์ วะลาฮับอิลัยฮิอัลอามัลฟีฮินนะ และไม่มีวันใดที่จะเป็นที่รักของอัลลอฮ์ในการทำอามัลอิบาดะห์ มินฮาตินอายามอันอัช มากไปกว่า10 วันนี้ เพราะฉะนั้นฟักซิรูพวกท่านจงให้มาก จงทำให้มากฟีฮินนะ10 วันนี้ทำอะไรครับ มินัตตะฮลีนจากการกล่าวตะฮลีนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัตตักบีรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร วัตตะฮมีดอัลฮัมดุลิลลาห์ เพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่ว่างๆนะครับหรือว่าทำอะไรไปก็แล้วแต่ทำไปด้วย อยู่ว่างๆนะครับอย่าปล่อยเวลานี้ให้ผ่านไปนะครับควรที่จะกล่าว ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วก็อัลลอฮุอักบัรอัลฮัมดุลิลลาห์ไปเยอะๆผลบุญก็จะเพิ่มขึ้นเพราะจะในวันเนี้ยนะครับใน10 วันนี้อัลลอฮ์รักมากและผลบุญมันจะเพิ่มมาก ครับก็ขอให้พี่น้องได้พยายามที่จะทำอามัลใน10 วันนี้เยอะๆมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์